นี้ใช่ไหมครับ
องค์นี้ก็คือเป็น
มีองค์ไหนหลัก
นี่ครับองค์นี้ก็ได้ครับองค์นี้ก็คือเป็นโรยปรอทเพชรเป็นน้ำฤกษ์สร้าง108องค์
ใครเป็นคนคิดริเริ่มในการโรยปรอท
ผมเนี่ยครับ คือปรอทเพชรเนี่ยมันเป็นธาตุที่แบบว่าสามารถทำได้แล้วก็ต้องใช้วิชาขั้นสูงในการทำ
อืม
ก็คือพระอาจารย์แดงมาช่วยทำสายหนึ่งอีกสายหนึ่งก็เป็นอาจารย์สุนันท์มาช่วยทำ
ฮะ
ก็คือปรอทเพชรนี่ใส่ทองไป10 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มีแบบคาถาอะไรซัดปรอทให้ปรอทเข้าโอ้หลายอย่างครับกว่าจะออกมาได้
ฮะ เดี๋ยว อ๋อมันไม่ได้โรยแบบ
ไม่ได้ซื้อมาโรยนะฮะต้องทำพิธีแบบเหมือนแบบพิธีเสกพิธีทำมวลสารแบบ
อ่า ครับ
จริงๆเลยอ่ะ
โอ้โห แล้วฝังเข้าไปเลยใช่ไหมครับอย่างเงี้ยคือเวลาตอน
แล้วเราก็เอาปรอทเพชรที่ได้มานะฮะ
ครับ
ไปทำเป็นไปโรยเป็นตะไบแล้วเราก็ตะไบมาโรยใส่ผง
ครับ อุ๊ยมีกลิ่นด้วยอ่ะหอมดี
จินดามณี
โอ้หอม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 อ๋อนี่เป็นจินดามณีเหรอครับ
จินดามณีหมดเลยครับปิดตาจินดามณีหมด
โอ้หอมมากเลยอ่ะขออนุญาตดมหน่อยหอมจริงเหมือนยา คือยาเลยอ่ะ
อันนี้จะหอมหนักอันนี้เป็นน้ำเลิกชุดแรกน้ำเลิกชุดแรกอันนี้สังเกตอันนี้จะมีคำว่ารุ่น
ฮะ
องค์อื่นไม่มีคำว่ารุ่นมีแต่แค่ยอดเศรษฐีกดล้าน
โอ้
อันนี้คือตอนแรกผมทำพิมพ์มาแล้วก็
ฮะ
หลวงปู่ไปเสกที่วัดสันติพอดีแล้วเผอิญช่างเนี่ยเอาตัวอย่างมาให้ดูพอดี
ฮะ
ผมก็เลยเอาละเข้าพิธีเลยแล้วกัน แล้วก็มีอยู่50องค์
โอ้ยถ้าให้ผมเดานี่เจิมนะฮะ
หลวงปู่ศิลาเจิมแล้วก็มีจุดจานด้วย
นี่ โอ้โหจุดจานด้วย
แล้วก็องค์เนี้ยคือจินดามณีล้วนๆเลยลองดมดูได้